เพิ่นสิเฮ็ดลดหย่อนภาษีอิหยังบุนี่
สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผม มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเที่ยวพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเที่ยว วัดอาฮงครับ มาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวเอ่อของจังหวัดบึงกาฬครับ ชึบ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  วัดอาฮงก็อยู่ที่บ้านอาฮงครับ นี่ทางเขาเพิ่น พูนครับทางเขาครับ เป็นอีกแหล่งหนึ่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง อู้แต่ว่าหม่องท่องเที่ยวหลายเขาหลายหลายครับ คันมีเวลาก็ ผู้ใดมาทั้งพี่ก็ มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ติดกันกับแม่น้ำโขงครับ นี่วัดอาฮง โอ้นู่น ทางเขาทางหน้า
เข้าเนาะ
นี่พี่น้องครับ ว้าว
สวยเด้อ
สวยสวย ถึงแล้วครับ วัดอาฮงครับ
บักเล็กมันเมาบ่ต้องให้มันเข้าวัดหนูยังเมาค้างเลย
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬครับ
มื้อแลงหนูสิกินหลาย อืมโอ้คนมาหลายอยู่
ว้าวโอ้ นักท่องเที่ยวหลายหลายได้นี่ แต่หลายอยู่
หลายถ้าคลิปกันแดดให้เด้อจ้าบ่จ้า โอ้คนมาหลาย น้ำครีมกันเด้อ
คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมยังอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้กลับครับ ยัง
ดูคนมาหลาย
อยู่อีกสองสามมื้อพี่น้อง มาท่องเที่ยวกันครับ
โอ้ยฟังผุนไก่อีหลีเด้อนี่อยู่นี่
เออใกล้ครับ ฟังนี่ครับฟังกันทั้งเฮาใกล้กันครับ
คนคือหลาย
น่ะโอ้ยมาอันเล่าก็มา
เอามึงสั่งว่า
เออมันก็มาเบิดนั่นแหละ
เขาก็มาใบทั้งไทยไทยก็อยากไปทั้งลาวนี่นี่มันมีอีกวัดหนึ่งที่มันตรงข้ามกันมันติ่งหากัน
พุ่นนี่พุ่นหมวยจะเลยเห็นบ่นี่
มอง มองจอดรถจอล่าเพิ่นก็ สะดวกสบายเด้ครับ กว้างอยู่
ปูหน้าโค อุ้ยอายงามแถมตรงนั้น เล่าเฮ็ดสวนผักให้ทั้ง
ว้า
สวยสวย
งามตายแต่น้ำเหล้า
เอากับเล่างามอีหลีนะธรรมศาสตร์เจ้าว่างามบ่คะนะ หึยังไง งามก็ว่างาม ไปจอดที่เป็นตื้อแนวเขียน สวยแท้
นี่ครับพี่น้องลงมาแล้วครับผม บรรยากาศ อันนี้คือลานจอดรถเลยพี่น้องเด้อวัดอาฮงครับวันนี้ครับผม มาที่วัดอาฮงพี่น้อง มองนี่ก็มอง พาแม่บ้านมาครับ เบิ่งก่อนล็อกรถบ่ มีให้ กราบไหว้บูชาครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ อืม ไหว้พระ นี่ วังปู่พญานาคครับ ก็สิไปทางขวามือเอามีป้ายบอกพี่น้อง อุ้ย นักท่องเที่ยวหลายครับมื้อนี้ครับ สะดือน้ำโขง มันไง อันนี้น้ำแค่นี้น้ำลงเนี่ยเนาะ น้ำมันลงเนี่ยพี่น้อง ใกล้กันใกล้ใกล้ใกล้
ไปทางพุ่นวังปู่พญา
ใกล้กว่าฝั่งเราอีกเดะ
ไกลตั่ว
เออใกล้กว่าทางบ้านผมครับใกล้กว่าทางบึงทางมุกดาหารพี่น้อง อา มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลาย
ไปมาว่านมุกดาหาร
ครับแม่
กวางก็นี่ย้ายไปเมื่อวานก่อนกลับมาฮอดเมื่อวาน
ครับ ผมก็อยู่ดอนตาลครับมุกดาหารคือกันครับ
โอ้ย้ายไปพู้นแล้วภาคมุกดาหาร
แม่นบ่ไปทางเขมราฐแม่นบ่ทางเขมสนุมานเด้เนาะ
จ้า
สนุมาน
อันลูกพาลงไปแกงกระเบา
ครับอ๋อแก่งกระเบาแก่งกระเบามุกดาหารครับแก่งกระเบามุกดาหาร
มุกดาหารค่ะลูกพาลงไป
แม่นผมก็อยู่มุกดาหารนั่นแหละครับคนมุกดาหาร
มันกว้างกว่านี้
กว้างโอ้ยเป็นกิโลอะแม่ กิโลครับแต่นี่มันใกล้แรงเนี่ยใกล้กันเลย
ใกล้ทั้งแถวบ้านยายใกล้ ไปเบิ่งแกงกระเบาไปเมื่อก่อน
อ้ายหนูย่างเบิ่งก่อนอ้ายไทย
ไปไปเรื่อย ครับ ไปเราตามก้นแม่บ้านไป ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็สะดวกสบายครับโอ้ยใหญ่เด้อพี่น้อง สะดวกครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อย่างดีเลยครับ อาเนี่ย เขานั่นนะ สวยอีหลีครับ เขาลูกใหญ่ยาวเหยียดเลยพี่น้องพู้นนะครับฮอดพู้นแล้วครับ โอ้ ฮะ แม่เพิ่นกำลังถ่ายรูปครับ นี่มีทางลงพี่น้อง ลงมาเบิ่งบรรยากาศ นี่ตรงนี้ อันนี้น้ำเพิ่นลงแล้วครับ น้ำลดแล้ว ช่วงก่อนน้ำมันสิขึ้นพี้แล้วครับ ฮอดข้างบนพี่น้อง อื้อ
ได้ของมาถ่ายกับป๊าป๊านี่มายืนกับป๊าป๊าหน่อย
โอ้ ไกลครับ ไกลครับ ไกลแรงครับ
คือจั่งใส่กล้องอันนี้เลย เอาอย่าเลี่ยงไป
สวยแรงครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นเขาซ้อนกันครับ มันเป็นเขาซ้อนกัน อู้ ลูกมีแต่ลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เขาทางพู้น ธรรมชาติทางฝั่งพู้น เพิ่นอุดมสมบูรณ์ครับ มีแต่ลูกใหญ่ใหญ่อะ ถ้าทางเราก็เขาใหญ่ซะไป เนี่ย คล้ายคล้ายกันกับ อั่น ทาง ทางนครพนมเนาะ เขาอะเนาะ
อืม
ส่ำส่ำกันเลย เนี่ย ฝั่งนั้นเพิ่นก็เป็นวัดคือกันครับผม อืม เนี่ย นี่นี่เพิ่นสามารถลงไปตรงโขดหินได้ครับตรงนั้นครับ นี่ ไปถ่ายรูปได้ครับ ตรงโขดหิน อืม ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงครับ สามารถลงไปข้างล่างได้ มีบันไดลงไป นี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ลงไปข้างล่าง โน่น ไอ้นู่นก็ก็เป็นดอนใหญ่พี่น้อง เป็นเกาะ เกาะกลางน้ำโขง ก็จะแยกกันเห็นบ่ แยกกัน คิดว่าสะพานน่าจะฮอด ฮอดตรงดอนแล้วก็ข้ามไปอีกหนู
อืม
ข้าม ข้าม ข้ามดอนกลางไปอีก นั่นพี่น้อง มันจะข้ามดอนกลางไปอีกครับ
นี่หม้องนี้ละอ้าย
ข้ามดอนกลางข้ามไปอีก ข้ามไปอีกผมว่า
นี่ละสะดือแม่น้ำโขง
ไส
นี่ ต่อหน้านี่
เออ นี่พี่น้อง สะดือน้ำโขงตรงนี้ครับ วัดอาฮง
น้ำสิวน คันสะดือ
แม่นน้ำสิวน ทัน ตรงช่วงนี้มัน มันบ่แม่นน้ำหลาก
นี่ตรงนี้ลึกที่สุด ในสายน้ำโขง
บ่แม่นช่วงหน้าน้ำหลาก ก็สิเห็นบ่ ก็สังเกตได้ก็วนได้อยู่นะ แต่วนอยู่นะวนน้อยน้อยหนึ่งน่ะ
อืม ทางใต้ ทางใต้แรง
ทางใต้นั้นแรงอยู่ดอก
นี่ล่ะนี่สะดือ
ลึกแล้วตรงเนี้ย โขดหินอยู่หั่นเนี่ยน้ำน้ำจะวนเนี่ยสังเกตยังไงเลยน้ำวนไหลทวนกัน
เห็นบ่น่ะ
อืมตรงกลางอ่ะ
แนวดึงดูดนี่แนว
อืมอ่ะจะเป็นวงอ่ะวง
อืมเนี่ยหม้องนี้แหละเลิกที่สุด
อืมโอ้บรรยากาศวิวไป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 เดี๋ยวยังมาต้องพี่พี่น้อง
บ่เห็นบักโตโน่บ่
มาตะปีครับ
โอ้เย็น
ลมลื่นลมลื่นเย็นดีเนาะ
เอ้าหนูว่ามันอ้ายยังบ่มาหนูเลยย่างมาก่อนว่าให้อ้ายถ่ายคลิปแล้ว
ลมลื่นเย็นดีอ่ะเป็นห่มพอดีหน้าหนาวเป็นตามาบรรยากาศดี
ยามร้อนบ่เป็นไร
เพราะว่าเราสามารถเราสามารถถ่ายรูปกลางแดดได้ไง
สงกรานต์ซุปีสิมีหมอลำซิ่งสามมื้อสามคืน
อ๋อมีมีมหรสพเป็นบ่
เขาคือเห็นคัก
เนาะ
เนี่ยชัดเลย
ในวัดเขาเจ้า
เอ้ยมองที่ไอ้หมวยมา
นี่พี่น้อง ภูเขามันอยู่ใกล้พร้อมมันเลย
ไปไหว้เพิ่น
อืมวัดฟังเพิ่น
นี่สะดือแม่น้ำโขงนี่มันมีประวัตินำ
นี่พี่น้องครับมาเบิ่งประวัติครับสะดือแม่น้ำโขงครับนี่
นี่นี่มองเห็นบ่หน้าวัดนี่ไหม
นี่ครับ
สะดือแม่น้ำ
ก็คืออยู่หน้าวัดเฮาเนี่ยครับที่ผมถ่ายเบิ่งเมื่อกี้ครับ
สองร้อยสองร้อยเมตรสองกิโลอ่ะสองกิโลจับตัง
สะดือแม่น้ำโขง นี่ความยาวประมาณโอ้มีประวัติให้เบิ่งพร้อมครับไสนอความลึกความยาวนอข้อมูลอาจจะบ่แน่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับทางวัดสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งครับของจังหวัดบึงกาฬเนาะครับมี
กดเลย
มีหม้องเซลฟีพร้อมครับ อืมเนาะพี่น้อง สวยงามอีหลีเลยครับ เป็นบรรยากาศ วิวร้อยล้านครับ หาไสได้ มื้อนี้ก็บ่มื้อนี้ก็นักท่องเที่ยวหลายเลยครับ มาครับมื้อนี้ครับ
ไอ้ยืนนี่แป๊บนึง
อืมครับหม้องนี้ก็
ว่าไว้ทางนี้บ่
ผ่านเลยครับผ่านเลยผ่านเลยไม่เป็นไร
นะจ้า
อ๋ออ๋อหม้องเซลฟีมีหม้องหม้องให้ถ่ายรูปนำครับ นี่อะอู้
สะดือน้ำโขงเนี่ย
เนาะ สะดือน้ำโขงนี่ครับโอ้ย
บ่อนนี้เป็นสะดือน้ำโขง
สามารถย่างมาได้เนาะมันมีไหล่ทางถนนเฮ็ดหยังเฮ็ดอย่างดี
เฮาต้องมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคบ่อนนี้
ครับเออ
กับบ่อนนี้แล้วมันบ่มีหม้องนั่ง ต้องฟ้าวมา
นั่งนำมื้อนี้แล้ว
นี่ซูมเข้าไปดิซูมชัดๆ
มีซุปีนะไอ้บั้งไฟพญานาคพี่น้อง ขึ้นซุปีน่ะอืม
สิบเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ
แม่น
คนอันนั้นน่ะ
คนก็เต็มแถวนี้แหละครับมาก็มาทันนะครับ
หินคือปากอันนั้นเนาะ
เห็นคือปาก
อาจจะบ่มีหม้องนั่งคันมาต้องมาแต่หัววัน
หม้องนี้มันแก่งหินลงไปได้อยู่เดะแต่ว่าน้ำมันลึกแรง
เออน้ำลึกอีหลีน่ะ
คนก็มาหลาย
มาหลายตัว
คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง
ผู้ใดก็อยากมา
เอ่อแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬอีกหม้องหนึ่งครับผม วัดอาฮงครับผม จังหวัดบึงกาฬบ้านเอา ครับผม ก็อยู่ที่บ้านอาฮงพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬพี่น้อง
ฝรั่งฝาก
มาง่ายๆครับตั้ง จี พี เอส มาเลยพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
มีหนหมากฝรั่งมาย่าง
ฝาก ฝากช่องนี้หน่อยช่องหนึงนะครับ ฝาก ช่องบักหล่าลูกกกนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยว วัดอาฮงครับผมสะดือแม่น้ำโขงพี่น้อง โอ้สวยดีพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ